เทคนิคเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้โลกใบนี้หรือจักรวาลแห่งนี้ เทเงินสาดเงินมาให้คุณเยอะๆ หรือนำพาสิ่งดีๆ ที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณมาให้คุณเท่าที่คุณปรารถนา เทคนิคเคล็ดลับนะคะ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตของคุณเลยนะคะ นั่นก็คือ คุณ จะต้อง สร้างคุณค่านะคะ ให้กับ เพื่อนมนุษย์หรือโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุด สร้างคุณค่ายังไง ออกมาช่วยเหลือ ออกมาแบ่งปัน ออกมาเปลี่ยนแปลง ออกมาทำให้อะไรที่มัน แย่ ดีขึ้น หรืออะไรที่มันดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นพี่คุณยกตัวอย่างนะคะ คุณภาพชีวิตนะคะ ของคนไทยนะคะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราออกมาช่วยเหลือ ออกมาแบ่งปัน ออกมาแนะนำ ปัญญา ความรู้ไอเดีย ที่มันจะทำให้คนไทยนะคะ เอาไปใช้กับชีวิตเขา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาให้เกิด สิ่งดีๆขึ้น และเขาก็จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น สนใจคอร์สออนไลน์นะคะ ทักแชทแอด